ผมก็พูดไปแล้วนะเรื่องทองเนี่ย ผมก็บอกพวกเราเนี่ยตาสีตาสา ผมเองก็พอมีความรู้ระดับหนึ่ง นะครับ พอมีความรู้บ้างพอสมควร ก็ระดับ จบปริญญาโท จบปริญญาตรีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 จบปริญญาโทพ.ศ. 2524 ผมไปศึกษาเรื่องทองแล้วผมเห็นราคามันขึ้นพรวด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 มันผิดปกติ ผมก็บอกกับ พี่น้องผม FC ผมว่าอย่าเพิ่งไปซื้อนะ อย่าเพิ่งไปซื้อนะ เราไม่เก่ง และเราไม่รู้ว่าไอ้ทรัมป์ กับประเทศต่างๆเนี่ยมันสู้กันด้วยอะไร มันจะทุบค่าเงินดอลลาร์ มันจะสกัด กันเรื่องภาษีตอนนี้ <laughs> ก็ดีใจด้วยนะครับถ้าเตือนไม่เชื่อใครที่ซื้อตอน 67,000 นะ ตอนนี้ลงมาเหลือ 61,000 แล้วมั้ง ขาดทุนไปบาทละ 6,000 นะล้มแดกไปเป็นแถวเลย นะครับ เราไม่รู้แล้วครับแต่ถ้าใครจะซื้อเป็นของเก็บเข้าไว้ นะครับ ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นไปถึง 67,000 อีกนะครับ มันก็มีคนมาปั่นราคาว่าจะขึ้นไป เป็นแสน นะครับมันลงไปแล้วไง นะครับเหลือเท่าไหร่ 59,000 แล้วใช่ไหม ล้มแดกเลยครับ ก็ติดดอยครับเขาเรียกว่าติดดอยนะครับใครซื้อไป 67,000 นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเก็บไป เราอย่าเพิ่งซื้อครับ อย่าเพิ่งซื้อครับ ถ้ามัน ลงมาเหลือสัก ไม่รู้ใจผมนะถ้ามันลงมาเหลือ 40,000 43,000 42,000 ก็ค่อยซื้อนะลงมาสัก 43,000 42,000 เนี่ย ผมว่าราคา 43,000 42,000 นี่ก็แพงแล้วนะ เพราะตอนนั้นรัสเซียกับยูเครนมันทำสงครามกันไง ราคาทองก็กระตุกขึ้นผิดปกติแล้วแค่ไป 40,000 กว่าบาทเนี่ย 42,000 เนี่ยนะครับถ้าแม่นยังแพงอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปใช้ครับ ไม่ต้องไปซื้อมาติดคอแล้วครับใครที่จะไปซื้อทองแท่งเขาไว้เนี่ย ชิบหายอย่างเดียวเลยนะครับ เราไม่ชำนาญนะฮะเราไม่ชำนาญทองเนี่ยรอให้มันลงมา 43,000 42,000 ก่อนค่อยซื้อ นะครับ ก็ดีครับซื้อบาทละ 18,000 ก็กำไรแหละ ที่จริง ซื้อเก็บไว้ครับสมัยผมซื้อทองเนี่ย โอ้ยพูดกับเด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อก่อนบาทหนึ่ง300กว่าบาท400 300-400นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับ ปีพ.ศ.อะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้น่าจะ2425ขึ้นมา 5,700 นี่ เราก็ช็อกแล้วนะราคานะครับแต่ว่าเทียบเศรษฐกิจกันไม่ได้สมัยก่อนมัน ก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาทเดี๋ยวนี้มัน30แล้วนะฮะ ถ้ามีเก็บไว้ก็ดีนะครับถ้าไม่ได้ขายนะฮะ คุณสันดอนบอกทองสมัย 33,000 ซื้อไว้5 บาทผ่านไปเดือนเดียวเหลือ 22,000 ก็ผมบอกแล้วไงพวกเรามันตาสีตาสาเราไม่มีความชำนาญเราปั่นไม่เป็นนะฮะ ปั่นไม่เป็นนะครับ อะไรที่เรา เขาบอกว่าถ้าจะค้าขายอะไรเนี่ยอย่าไปขายของเน่า มันจะขาดทุน ของเน่าไม่ว่าจะผลหมากรากไม้อะไรก็ได้มันเน่าได้ ซื้อของมันที่ไม่เน่ามาขายนะครับ มันก็จะไม่ขาดทุนนะครับมาเนี่ย ไอ้ใครว่าจะซื้อไปแต่งเมียแล้วก็มันแพงนะ ก็ไม่เป็นไรลูก ผมว่าใส่ทองไอ้นั่นเนี่ย ทองประเทศจีนนะที่มันเหมือนทอง นะครับ ไม่ใช่ทองปลอมนะมันอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเหมือนทองนะฮะ ผมไม่ใส่แล้วครับ คันคอ <laughs> มันคันคอครับใส่แล้วมันคันคอนะครับ ทองแพงนี่ก็ดีนะครับใครไปได้เสียกันแล้ว เขาเรียกทอง10 บาทอย่างเงี้ยนะเราก็บอกว่าเดี๋ยวรอทองลงมาสัก 40,000 ก่อนนะแล้วก็ค่อยจะแต่งนะ ส่วนใหญ่ราคาทองเนี่ยปกติบาทหนึ่งมันจะเท่ากับราคาข้าว1 เกวียน นะครับข้าว1 เกวียนเนี่ยจะซื้อทองได้1 บาทนะครับเงินเดือนของคนจบปริญญาตรีก็1 เดือนจะซื้อทองได้1 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาทองมันขึ้นไปขนาดไหนเราไม่รู้นะครับเงินเดือน 15,000 18,000 ทองตั้ง 50,000 60,000 มันไม่ไหว ค่าครองชีพมันไม่ไหวนะครับ